ลดความอ้วนแล้วง่วงนอนระหว่างวันให้ทำสิ่งนี้ครับ หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเริ่มออกกำลังกายเดือนแรกๆเนี่ยพอออกกำลังกายทุกเช้าแล้วจะรู้สึกง่วงนอนระหว่างวันเนี่ยมีอะไรที่สามารถแก้ได้ไหมผมบอกว่าอย่างแรกคือการนอนก่อนถ้าเรานอนพักผ่อนเพียงพอแบบหลับลึกๆเลยนะประมาณ 8-9 ชั่วโมงต่อวันนะตื่นเช้ามาพอเราออกกำลังกายเสร็จเราจะรู้สึกไม่ค่อยง่วงเท่าไหร่อันที่2นะครับคือเราอาจจะพึ่งเป็นชากาแฟน้ำขิงแบบนี้ก็ได้ครับมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยมีความสดชื่นเพิ่มเติมนะครับหรือ3เราอาจจะพึ่งเป็นอาหารเสริมบางส่วนที่สามารถกระตุ้นเราได้ครับอย่างเช่นโคเอนไซม์ Q10 วันหนึ่งอาจจะประมาณ30 มิลลิกรัมต่อวันในช่วงเริ่มต้นนะครับมันก็จะช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยสามารถปลดปล่อยพลังงานออกมานะครับจากเซลล์ได้ง่ายขึ้นก็ทำให้สดชื่นง่ายขึ้นนะครับซึ่งปกติผมกินเนี่ยผมจะไม่ได้กินโคเอนไซม์ Q10 เดี่ยวๆนะครับโคเอนไซม์ Q10 ผมเนี่ยมันจะรวมกันอยู่ในตัวคอลลาเจนที่พี่สาวผมทำให้นะครับใครอยากดูสูตรนะครับก็พิมพ์คำว่าคอลลาเจนแล้วก็ไปดูแล้วกันนะครับอันที่4นะครับที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถออกกำลังกายช่วงลดความอ้วนได้แล้วไม่ง่วงนอนระหว่างวันนะครับคือการงีบหลายคนอาจจะรู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดว่าเราไปออกกำลังกายเสร็จปุ๊บแล้วเรากินอาหารมื้อใหญ่ๆเนี่ยมันจะมีอาการง่วงนอนได้ง่ายเราอาจจะงีบโดยการที่อาจจะหาเก้าอี้ตัวหนึ่งที่สูงหน่อยหรือว่าอาจจะเป็นโซฟาก็ได้ครับนั่งพิงนะครับแล้วก็หลับตาสัก15นาทีตื่นมาเราก็จะรู้สึกสดชื่นมากขึ้นเพราะเขาบอกว่าเวลาที่เรางีบสัก15นาทีจะช่วย1ฟื้นฟูกล้ามเนื้อนะครับทำให้กล้ามเนื้อที่เราไปออกกำลังกายเนี่ยมีการฟื้นฟูได้ดีนะครับอันที่2คือมันช่วยลดอาการอ่อนล้าระหว่างวันได้ด้วยนะเพราะว่าหลายคนเนี่ยออกกำลังกายตอนเช้าแล้วระหว่างวันอ่อนเพลียการงีบ15นาทีช่วยได้นะครับอันที่3คือมันช่วยเพิ่มความตื่นตัวของสมองเพราะสมองของเราเนี่ยเวลาที่มันมีของเสียจากการออกกำลังกายค้างอยู่มันอาจจะทำให้เราง่วงนอนก็ได้ดังนั้นการที่เรางีบสัก15นาทีก็ช่วยได้แต่นะครับก็มีข้อยกเว้นสำหรับใครก็ตามที่งีบแล้วตื่นมาแล้วรู้สึกไม่สดชื่นงีบแล้วตื่นมาแล้วรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอ่อนเพลียก็จะไม่แนะนำเพราะจะมีบางคนจริงๆนะครับจากงานวิจัยก็เขียนไว้ว่าถ้ามีการงัวเงียมีอาการไม่ค่อยสดชื่นนะครับหลังจากงีบแล้วก็ไม่แนะนำครับอาจจะใช้วิธีอื่นๆเพิ่มเติมที่ผมบอกก่อนหน้านี้นะครับดังนั้นรักทุกคนนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนกำลังลดความอ้วนอยู่ตอนนี้เริ่มออกกำลังกายใหม่ๆก็จะมีอาการง่วงนอนบ้างนะครับก็นำหลักคิดที่ผมเล่าให้ฟังทั้ง4ข้อไปลองปรับใช้ดูนะครับตามความเหมาะสมของแต่ละคนรักทุกคนนะครับใครชอบไอเดียเจ๋งๆแบบนี้เกี่ยวกับสุขภาพก็เจอกันใน YouTube Facebook IG ที่ชื่อว่าหมอทีมน้องทีมและ TikTok ที่ชื่อว่าหมอทีมทีวีสวัสดีครับ